อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย เป็นคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่าของดีบอกต่อประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยจะมาให้ดูว่าเออของที่ผมใช้หลักๆ ประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับพกติดตัวทุกวันเลยหลักๆก็จะมีพวกหูฟังอะแดปเตอร์ power bank อะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเลยว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งทุกตัวราคาไม่แพงเลยนะ เป็นตัวถูกๆที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับตัวแรกนี่เลยนะครับ หูฟังที่ผมใช้หลักๆเลยก็คือ Soundcore Liberty สี่ Pro นะครับอ่าเป็นตัวที่ผมเคยรีวิวในช่องนี้ด้วยแหละ จริงๆตัวนี้เป็นตัวท็อปของแบรนด์ Soundcore เลยนะครับ ออกมาประมาณปีนึงและราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท นะครับผมก็ซื้อมาใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันใช้ได้ค่อนข้างดีมากๆ เป็นหูฟังที่เรียกได้ว่าดีทุกด้านเลยนะครับ แต่ว่ายกเว้นแค่เรื่องเดียวคือเรื่องไมค์นะ ถ้าทำได้ดีกว่านี้ก็จะดีมากๆนะครับอ่ะที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของ noise cancelling เพราะว่าเขาให้ เซ็นเซอร์ตัดเสียงรบกวนมามากถึง เจ็ด ตัวเลยนะครับ เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยใส่เข้าไปรู้สึกเลยว่ามันจะวืบหายไปเลย เป็นตัวที่ผมมองว่า เอ เอ็น ซี ดีที่สุดตัวหนึ่งในตลาดณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมหยิบตัวนี้มาใช้บ่อยๆเลยก็คือเรื่องของเสียงเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังที่เสียงดีมากๆ เสียงนุ่ม เสียงนวลนะครับ แล้วก็ปรับได้ค่อนข้างกว้าง ผมก็เลยเอามาใช้ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ สเปคให้ driver มาถึงสอง driver นะ มันก็เลยปรับเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ ในงบประมาณ สี่พัน เนี่ยก็ถ้าเรื่องเสียงนะ คิดว่ามี Soundcore ตัวนี้แหละทำได้อันดับต้นๆเลยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเจ๋งนะครับ จากที่สังเกตดูนะ มันมีจอด้วยนะ ซึ่งมีจอไม่เท่าไหร่ มันสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้ตรงนี้ด้วยนะ เอ เอ็น ซี เนี่ยปรับได้ตรงนี้เลย แล้วมันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเราได้ด้วย เวลาเราเก็บหูฟังใส่หูฟังนะ ถือว่าเวลาพกไปก็ใช้ปรับตั้งค่าอะไรค่อนข้างสะดวก อ่ะซึ่งบอกไว้ก่อนเลยจอตรงเนี้ย ผมใช้มาประมาณปีนึงอ่ะมันไม่ดีนะ บางวันก็ติด บางวันก็ไม่ติด บางวันก็รวน ซึ่งข้อดีของมันเลยคือเวลาเก็บเนี้ยมันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แบบนี้เลยมีจุดทศนิยม สองตำแหน่งด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเอาไปใช้เลยก็คือเนี่ยถ้าสังเกตดีๆจุก อันนี้ไม่ใช่จุก หูฟังที่เขาแถมมา ผมไปซื้อจุกอัปเกรดมาทำให้ตัวนี้ใส่ได้สบายขึ้น เสียงดีขึ้นด้วยนะครับ น่าจะเป็นจุกของ Spinfit นะครับเนี่ย แต่จำไม่ได้แล้วว่ารุ่นไหนนะทุกคน ลองดูนะครับ ลองไปหาซื้อดูได้อัปเกรดได้นะครับ แต่ว่าต้องดูไซส์ดีๆนะ ประมาณนี้ส่วนสเปคอะไรต่างๆนานาก็ลองไปดูรีวิวในช่องผมได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ประจำเลย overall ตัดเสียงรบกวนดี แล้วก็เสียงเพลงฟังได้ดีมากๆครับ มาดูตัวต่อไปเลยนะครับ เป็นหูฟังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นหูฟังที่ผมพกไว้ใช้อีกตัวเป็นหูฟัง clip on นั่นเอง ซึ่งตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ทุกวันนี้ก็คือเจ้า SoundPeats นะครับ SoundPEATS Clip หนึ่ง เป็นหูฟัง clip on ตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆเลยนะครับ เพิ่งออกมาใหม่ไม่นานด้วยนะจาก SoundPeats อ่ะซึ่งผมใช้ทุกวันอยู่ทุกวันนี้เลยแล้วมองว่าตัวเนี้ยมันดีมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการสวมใส่อันดับแรกเลยเรื่องวัสดุด้วยนะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเออดูแมนๆเท่ๆดีสวยดีนะครับ เป็น clip on ราคาประมาณ สองพัน ต้นๆเท่านั้น แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยอ่าหลักๆผมจะพกตัวที่แล้วเนี่ยไว้ใช้แบบทั่วไป แต่ว่าตัวเนี้ยผมจะใช้ไว้สองอย่างหลักๆ ก็คือไว้ออกกำลังกายนะเวลาไปวิ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไว้ใช้ทำงาน เวลานั่งทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยใส่ตัวเนี้ยเออมันค่อนข้างดีเลยเวลามีคนมาคุยด้วยหรือว่าทำงานเนี่ย ใช้ตัวนี้อยู่โอเคเลยนะครับ ซึ่งหลักๆที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของเสียงแล้วก็การสวมใส่ที่ค่อนข้างสบาย พูดถึงการสวมใส่ก่อนแล้วกัน เวลาผมเอาไปใช้วิ่งเนี่ยด้วยความที่แง่งตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างใหญ่แล้วมันทำให้อยู่ตรงหูเราเนี่ยแล้วมันกระชับนะครับ ซึ่งปัญหาที่เราเจอในการวิ่งเนี่ยก็คือหูฟังมันจะขยับไปตลอด แต่ว่าตัวเนี้ยใส่แล้วมัน position มันไม่ขยับ มันจะอยู่ที่เดิมแล้วทำให้เสียงเนี่ยไม่ไม่ drop และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Dynamic อี คิว นะครับ ซึ่งเวลาเปิดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เสียงเบสมี Impact มากขึ้น แล้วผมเอาเวลาไปใช้วิ่งผมก็เปิดโหมดนี้ด้วยนะ อันนี้เหมาะกับวิ่ง outdoor นะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆก็ไม่มีอะไรมาก เรียกได้ว่าทั่วไปกันน้ำได้แบตเตอรี่โอเค แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เขาใส่มาก็คือ Dolby Audio ตัวนี้ก็จะมีมาให้ในตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับราคานะครับ ถ้าลองกดในแอปดูก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สำหรับอย่างต่อไปนะครับก็คืออะแดปเตอร์นั่นเอง ซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ที่ผมพกเดินทางไปไหนมาไหนต่อไหนตลอดเวลาเลยนะครับ ก็คือตัวเจ้า Ugreen ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งความพิเศษของมันเลยก็คือมันสามารถชาร์จได้เยอะมากๆ แล้วก็คุณภาพดีมากๆด้วยนะ พกตัวเดียวจบไม่ต้องพกสายด้วย เพราะว่าเขามีสายมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ เป็นสาย Type C นะครับ ดึงออกมาได้เลย อย่างนี้ เนี่ย แล้วเราก็เอาไปชาร์จได้เลย เป็นตัวที่ผมเคยรีวิวอยู่ในช่องก็ลองไปดูได้นะ หรือว่าถ้าใครอยากจะชาร์จเพิ่มนะครับ ก็พกสาย Type C ได้อีกเส้นหนึ่ง แล้วก็มี Type A ด้วย ซึ่งหลักๆสายเนี้ยผมเอาไปชาร์จ MacBook ทำงานได้เลยนะครับ ส่วนสายข้างล่างเนี่ยผมไปใช้ชาร์จมือถือทีเดียวจบเลยนะครับ ซึ่งความเจ๋งก็คือเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีแก่นที่ป้องกันความร้อนนะ แล้วก็จะมี thermal guard เวลาใช้ไปชาร์จไปมันไม่ overheat ไม่ร้อนด้วยนะครับ แล้วก็สเปคการชาร์จของเขานะครับ ชาร์จได้สูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์ แต่ว่า หกสิบห้า วัตต์ต้องใช้สาย Type C ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นสาย fast charge ด้วย จะได้ถึง หกสิบห้า วัตต์ แต่ว่าถ้าใช้สายที่เขาแถมมาให้เนี่ย ก็จะได้ หกสิบ วัตต์ ซึ่งทางแบรนด์เขาก็มีให้เลือกนะ มีรุ่น หนึ่งร้อย วัตต์ก็มี หกสิบห้า วัตต์ก็มีแล้วอีกรุ่นก็จะเป็นรุ่น สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็สามารถเลือกพอร์ตชาร์จได้ด้วยว่าเอออยากจะให้ตรงนี้เป็น Type A หรือ Type C อันนี้ก็เลือกได้นะนะเป็นอีกตัวที่ผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับกับเจ้า Ugreen ตัวนี้นะ ต่อกันเลยนะครับกับ power bank คู่บุญที่ผมใช้มาเจ้า Anker Solo ตัวนี้เลยนะครับผมใช้มาประมาณน่าจะเกินหนึ่งปีแล้วสังเกตดูได้จากสายตรงนี้นะดำมืดเลยนะเนี่ยเหลืองแล้วอันนี้เอาไปขัดมาแล้วนะ อ่ะเป็น power bank ที่ผมซื้อมาใช้แล้วก็มองว่ามันดีมากๆเพราะว่าอ่ะหนึ่งเลยมันคือมีสายมาให้ในตัวนะครับแล้วก็ชาร์จได้หลายพอร์ตด้วยซึ่งผมเนี่ยใช้ Lightning ด้วยจะมีสาย Lightning ตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นพอร์ต Type C นะครับ อ่ะรวมๆชาร์จแล้วตัวเนี้ยได้ถึง สามสิบ วัตต์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็งานดีไซน์งานประกอบถือว่าไว้ใจได้ครับของ Anker นะเวลาพกก็พกแค่นี้ถือไปอ่ะลืมบอกมิลลิแอมตัวนี้ สองหมื่น มิลลิแอมพกขึ้นเครื่องได้เลยก็พกตัวนี้คู่กับอะแดปเตอร์ตะกี้แหละแค่นี้จบแล้วมีสายในตัวด้วยลืมบอกไปนะครับมีจอด้วยนะมีจอบอกแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีพอร์ต out ตรงนี้นะครับไว้ชาร์จ Type A ได้ แล้วก็จะมีพอร์ต in กับ out อยู่ตรงนี้นะครับเป็น Type C นะลองไปหาดูได้นะครับตัวนี้หรือว่าใครใช้อยู่ก็มาแนะนำกันได้นะครับส่วนราคาที่ผมซื้อมาก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทกับ สองหมื่น มิลลิแอมตัวนี้เลยนะใช้พกพาทุกที่ขึ้นเครื่องได้นะครับ สำหรับอย่างต่อไปเลยนะครับที่ผมใช้ก็คือจะเป็น AirTag แต่ว่าเป็น AirTag งบ สองร้อย ก็คือเจ้า Hoco ซึ่งอันนี้ผมเอาไว้ใช้จริงๆในกระเป๋านะผมมีประมาณ ห้า อันนะสองอันเนี่ยผมจะไว้ในกระเป๋าใหญ่อันหนึ่งกระเป๋าเล็กอันหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันมันหายนะใช้งานร่วมกับ iPhone ได้สบายหายห่วงเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยรองรับ เอ็ม เอฟ ไอ ด้วยจริงๆไม่ได้ใช้งานอะไรหรอกก็เป็นความอุ่นใจหย่อนไว้ในกระเป๋าจะได้รู้ว่าเออมัน location อยู่ตรงไหนเผื่อมันวันหนึ่งมันหายส่วนข้อเสียก็มีก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะอาจจะต้องคอยเปลี่ยนบ่อยๆทุกๆสามเดือนสี่เดือนเงี้ยแบตมันก็จะเริ่มหมดแล้วอ่ะก็ประมาณนี้ AirTag งบสองร้อยนะ ชิ้นต่อไปที่ผมใช้แล้วก็อยากแนะนำเลยก็คือตัวนี้เลยครับ MagSafe Wallet นะฮะ Alumu จริงๆตัวนี้มันธรรมดามากๆไม่ได้มีอะไรหรอกเพราะว่าผมอยากให้เข้ากับเคสผมนะก็คือผมใช้ Alumu นี่แหละแต่ว่าเป็นรุ่น สิบสี่ Pro นะครับซึ่งข้อดีของตัวนี้เลยก็คือเรื่องของวัสดุผิวสัมผัสของมันเนี่ยดีมากๆเป็นหนัง พี ยู ที่คุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็พรีเมียมเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้อีกแบรนด์หนึ่งนะรู้สึกว่าไม่ค่อย work มันเปื่อยเร็วแล้วก็พังบ่อยมากๆเลยนะครับก็คือ Moff ซึ่งข้อดีของ Moff เนี่ยมันก็อย่างที่รู้กันมันก็จะตั้งได้หลายแบบนะมันจะมีแบบการพับนู่นพับนี่อะไรเงี้ยเออถือว่ามันค่อนข้างดีแต่ว่าวัสดุนะพังเร็วมาก เป็นหนังแบบเหมือนเป็นหนังสังเคราะห์ของเขาแหละแต่ว่า เวลาโดนน้ำหรือว่าเอามือไปจับบ่อยๆเนี่ยมันเปื่อยเร็วมากๆนะพออันนี้พังใช่ไหมครับผมไปซื้ออีกอันนึงมาเพราะว่าชอบฟังก์ชันมัน แต่สุดท้ายแล้วนะไอ้ตรงเนี้ยเหล็กก็พังเหมือนกันไปตั้งเป็นขาตั้งแม่งย้วย <laughs> ก็เลยแบบอ่ะรู้สึกว่า เอองานประกอบงาน built-in มันไม่ค่อย work เท่าไหร่หรือว่าเราเป็นคนใช้งานแบบสมบุกสมบันด้วยนะทีนี้เราก็เลยอ่ะลองใช้ Alumu แล้วกันเข้ากับตัวเคสที่ผมใช้ด้วยเป็นรุ่น สิบสี่ Pro แต่ว่าเออสังเกตดูว่ามันจะไม่เหมาะกับรุ่น สิบสี่ Pro นะซึ่งตอนซื้อเนี่ยเหมือนเขายังไม่ได้เตือนแล้วผมยังไม่ได้เห็นด้วยว่าเออถ้าใช้กับ สิบสี่ Pro แล้วตัวเนี้ยมันจะเกยขึ้นมาแต่ว่ามันก็ใช้ได้แหละ มันทำให้แม่เหล็กไม่ไม่ค่อยแน่นด้วยนะครับอ่ะที่ชอบเลยคือสัมผัสดีนะครับ ใช้มาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วยังไม่พังนะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยแล้วก็ ไม่เสียด้วยซึ่งอันนี้เล่าให้ฟังเคยทำหายด้วยไปหายที่เชียงใหม่ทำหล่นไว้แล้วก็ <laughs> โชคดีมีคนเก็บไว้ให้ได้แล้วก็ส่งกลับมาให้ผมได้นะครับอันนี้ขอบคุณมากนะเกือบหลับแต่กลับมาได้ ขยับมาตรงนี้กันบ้างนะครับเป็นลำโพง Active ตัวหนึ่งที่ผมก็ใช้อยู่นะครับอันนี้แนะนำเลยก็คือเจ้า Klipsch R ห้าสิบ พี เอ็ม นะครับเป็นลำโพง Active รุ่นต้นๆของทางแบรนด์เลยซื้อมาใช้เพราะว่าเอามาฟังเพลงในบ้านแล้วก็ต่อกับพวก Turntable ได้ด้วยเพราะว่าตัวนี้การเชื่อมต่อเนี่ยทำได้แบบ all in one เลยนะครับที่บอกว่ามันใช้ได้หลากหลายใช่ไหมครับอ่ะให้ดูการเชื่อมต่อข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ยมีต่อ phono กับ Turntable ได้เลยใช้ได้แบบ plug and play เสียบแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับต่อ sub เพิ่มได้ต่อกับทีวีก็ได้นะครับมีช่อง optical อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับด้านเสียงนะครับสเปคเนี่ยเขาให้มาสอง driver ก็คือ driver ตัว woofer ตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า นิ้วแล้วก็จะมี tweeter นะครับเป็น character ของทางแบรนด์เลยแล้วก็มีปาก horn ที่เป็น signature ของทางแบรนด์ Klipsch นะครับส่วนเนื้อเสียงตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับเพลงแนวมันๆเลยนะครับอย่างเพลงร็อกเนี่ยก็จะทำได้ดีมากๆนะครับส่วนเสียงแหลมเนี่ยก็จะเป็นประกายอยู่แล้วตามสไตล์แบรนด์ Klipsch นะครับสำหรับภาพรวมก็ถือว่าเป็นลำโพงครบจบในตัวเดียวนะครับใช้งานไม่ต้องพึ่งแอมป์พึ่ง แดก เลยนะ อ่ะเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับเหตุผลที่ผมซื้อตัวนี้มานะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของราคาตอนแรกผมดูไว้ประมาณ สองสาม ตัวนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีอัพไปหน่อยก็จะมี Klipsch The Five ที่ให้เสียงดีกว่าแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง Klipsch Coda W แต่ว่าราคามันก็ สามหมื่น กว่าก็เกินงบไปหน่อยนะครับสุดท้ายครับตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่าได้ดีไซน์แบบ Klipsch เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับก็คือตัวลำโพงที่เป็น copper ตรงนี้แล้วมันก็เข้ากับโต๊ะดีด้วยนะครับอ่ะเสียงดีโอเคเลยนะเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
In excelsis Deo.
Love me or hate me, God knows you made it. When he let his eyes Me.
Stare at you, I see you break. You're going down in every way. Your fear is mine.
อ่ะปิดท้ายที่หูฟังอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้สลับกันเวลาเบื่อๆกับ Soundcore นะครับก็คือเจ้า SoundPeats H สาม นะครับเป็นรุ่นเรือธงของทาง SoundPeats เลย ที่ผมหยิบตัวนี้มาใช้บ่อยๆก็คือมันเวลาแก้เบื่อเบื่อเสียงตัว Soundcore เนี่ยตัวนี้ก็จะให้เสียงอีกหนึ่ง character ที่เสียงดีมากๆนะให้แนวแบบ audiophile แบบพุ่งๆเลยนะเป็นทรงแบบ in ear monitor sound ก็คล้ายๆกับ in ear monitor ด้วยให้มาสาม driver เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า SoundPeats H สาม นะก็จะโดดเด่นในเรื่องเสียงแต่ว่าด้านอื่นๆก็กลางๆหมดเลย อันนี้เอาไว้ฟังแบบแก้เบื่อ ก็จะได้เสียงแบบพุ่งๆคมๆเลยนะครับสำหรับเจ้า SoundPeats H สาม ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทเท่านั้น ถือว่าราคาดีมากๆนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับของดีเอามาบอกต่อกันจากที่สังเกตตัวเองมาเรื่อยๆ มองว่าของที่ใช้เนี่ยมันราคาลงมาเรื่อยๆเลยนะครับพันสองพันก็เอาอยู่แล้ว ก็ด้วยที่ตลาดแข่งขันกันสูงและเทคโนโลยีมันดีขึ้นมากๆด้วยนะ ส่วนตัวก็มองว่าเออก็ใช้ประมาณนี้แหละเอาอยู่แล้วถ้าอัพราคาขึ้นหน่อยก็อาจจะเป็นตัวจบได้เลยนะ อย่างพวก AirPods หรือว่า Shokz Open Dot อันนี้ผมมองว่าเออปีนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับคร่าวๆครับเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเอามาแชร์กันต่อ หรือว่าใครมีของเจ๋งๆมาแนะนำราคาดีๆ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ